สวัสดีค่ะ หนูสาวน้อยทองมั่นมารายงานตัวค่ะนะลูกนะ นอนอ้อนค่ะ นอนอ้อนบนโซฟาที่แม่นั่งประจำ ดูลีลาของนาง นอนรอแม่เหรอลูก ฮะ ทองมั่นนอนรอแม่ใช่ไหม ค่ะ ตะมุตะมิ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะเด็กๆ เด็กๆอยู่กันอย่างสบายเลย ฝนยังตกปล่อยๆอยู่ค่ะวันนี้ ฝนยังไม่ยอมหยุด ฝนตกไม่หยุด แม่กิ่งก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เพราะว่ายังออกไปซื้อไม่ได้ พอดีฝนตก พอดีวันนี้แม่กิ่งว่าจะเริ่มกินเจ เริ่มกินเจวันนี้ก็เดี๋ยวกะว่าจะกางร่มเดินไปที่เซเว่นเอาค่ะ เพราะว่าของขายตามตลาดก็คงจะไม่มีแล้ว เพราะว่ามันสายมากแล้ว แต่ขอ ขอถ่ายคลิปเด็กน้อยอ้อนแม่ก่อนนะคะ นะลูกนะ ขอถ่ายคลิปเด็กน้อยอ้อนแม่ก่อน อะทองหยด ทองหยดอย่าเล่นแรงลูก พี่ขออ้อนแม่ก่อนนะ ส่วนกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ค่ะ ดูความสุขมากมายของพี่ทองหยิบของเรา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้พี่ทองก้อนค่ะ พี่ทองก้อนนอนอ้าซ่า เล่นสนุกสนานกับน้องๆกับทองหยิบ เด็กๆชอบมากค่ะ ที่มีการเล่นแบบนี้ สงสัยแม่กิ่งน่าจะเก็บไว้สัก วันสองวันแล้วล่ะค่ะ คงจะยังไม่เก็บทิ้ง สำหรับกระดาษ คงต้องปล่อยให้กระจัดกระจายแบบนี้ เพราะดูแล้วเด็กๆมีความสุขมากในการเล่น โอ้ คึกคักคึกคัก วันนี้ทองแท่งของเรา ก็กระโดดโลดเต้นคึกคักคึกคักสนุกสนานค่ะ ลูกๆมีความสุข แม่กิ่งแล้วก็ เอฟ ซี ก็เห็นแล้วก็มีความสุขตามค่ะ แม่กิ่งคิดว่าอย่างนั้น แต่สำหรับแม่กิ่งแล้วก็มีความสุขแน่นอนที่เห็นลูกๆแข็งแรงมีความสุขกัน ยังไงแม่กิ่งก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยสนับสนุน เด็กๆด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าเด็กๆบ้านเราน่ารักก็ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ดูสองพี่น้องเขาเล่นกัน แล้วก็ช่วยสนับสนุนอาหารให้เด็กๆได้ค่ะ บ้านเราน้อมน้อมรับอาหาร บ้านเรากิน อาหาร ได้ค่ะทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นอาหารเม็ดแม่กิ่งก็จะให้เด็กๆกินแม็กซิม่ากับเนโกะค่ะ สนับสนุนมาให้พวกเราได้นะคะสำหรับอาหารให้เด็กๆ เพราะว่าบ้านบ้านเราจะอยู่ในวัยที่กำลังกินทั้งนั้นเลย เล่นกันแบบปุ้ยมุ้ย แม่กิ่งดูแล้วท่าทางวันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันค่ะ ดูลักษณะนี้แล้วฝนน่าจะตกไปปล่อยๆอย่างนี้ทั้งวัน แต่ว่าตกไม่แรงค่ะบ้านแม่กิ่ง โชคดีอย่างว่าตรงโซนที่แม่กิ่งอยู่เนี่ย มันจะน้ำไม่ท่วม เพราะว่าตอนปีห้าสี่เราผ่านมาแล้วเราจะรู้ว่า ของเราน้ำไม่ท่วม และถึงแม้ถ้าถึงแม้บางทีฝนตกทางบางแคทางพวกนั้นมีข่าวว่าน้ำท่วมน้ำท่วมทางบ้านแม่กิ่งก็ไม่ท่วมค่ะ เพราะแม่กิ่งจะอยู่แถวบางบอน เอกชัย เอกชัยบางบอน เหมือนกับพื้นที่เขาสูงดูค่ะดูดู เอ๊ะเบาๆลูก เก่งเหลือเกินนะทองแท่งของแม่เนี่ย ดูทองแท่งกับแม่ทองเพิ่ม ทองแท่งทำไมเก่งจังเลยลูก ฮะ เดินก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงแล้วยังเก่งอีก ขนลุกขนพองไปหมดเลยค่ะ วิ่งไล่แม่ทองเพิ่ม เวลาเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ขาหลังน้องเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง เดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋แต่เวลาวิ่งค่ะ กระโดดไปเอา แข็งแรงเหลือเกินเวลากระโดด เวลาเกเร ไม่เอาลูก ทองแท่งไม่เอา ปกติหนูไม่เกเรนะลูก เนี่ยค่ะ พอเริ่มโตเป็นหนุ่ม บางท่านก็ถามมาบอกว่าทำไมเด็กๆ เมื่อก่อนเล่นด้วยกันได้ปิด เอ่อ อยู่ด้วยกันได้ แต่ทำไมตอนนี้มีอาการอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ ก็เนี่ยค่ะ พอแม่กิ่งคิดเอาเองค่ะว่าพอเขาเริ่มโต เขาน่าจะอยากเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นจ่าฝูงค่ะ เป็นจ่าฝูงในกลุ่ม ก็เลยเหมือนกับ เกเรไปสักนิดนึง ก็เหมือนอย่างตอนตอนนี้คือทองหยิบ ทองหยิบกับทองแท้ของเรา อันนี้ก็คือเข้ากันไม่ได้ ต้องแยก คนหนึ่งอยู่ข้างนอก คนหนึ่งก็ต้องอยู่ในกรงค่ะ ทองแท่งอย่าเกเรนะลูก รักกันนะลูก อยู่ด้วยกันรักกันนะ นะลูกนะ นี่ค่ะเด็กๆบ้านเรา แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาพวกเรา คอยติดตามคอยดูคลิปให้ แล้วก็มีคอมเมนต์มา เวลามีคอมเมนต์มาแม่กิ่งอ่านแม่กิ่งก็มีกำลังใจค่ะ มีกำลังใจที่ทุกท่านได้ดูคลิปได้ได้คอมเมนต์มาพูดคุยกับแม่กิ่ง แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่รักเด็กๆ บ้านเราน้อมรับความคิดเห็นทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะลูกๆ ทองแท้อยู่ในกรงค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งให้ทองหยิบออกมาข้างนอก เพราะทองทองหยิบเขาอยู่ทั้งคืนแล้ว เนี่ยค่ะลูกๆ